สวัสดีครับโค้ชพี่ตุ้มนะครับ
สวัสดีค่ะโค้ชพี่กุ้งค่ะ
จากเพจ
50ยังฟิตได้
วันนี้เราจะมา burn กันทั่วร่าง 6 ท่า
ค่ะ แบบไม่ต้องกระโดดค่ะ
ครับผมเดี๋ยวทำตามโค้ชพี่กุ้งเลยนะครับ
นะ ค่ะ